สวัสดีครับ ชาวกำแพงแสนโซเซตี้ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ All Around KPS ในส่วนของมติกรรมการประจำวิทยาเขต ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้พาพวกเราทุกคนมายังถนนสายใหม่ของวิทยาเขต เป็นถนนสายจักรยาน โดยทั้งหมดนะฮะระยะทางนะฮะ ยาวรวมทั้งหมด สิบสาม กิโลเมตร ขนานรั้วของวิทยาเขตโดยรอบทั้งสี่ทิศ จัดเป็นเส้นทางปั่นจักรยานที่ยาวที่สุดในวิทยาเขตกำแพงแสน แล้วก็สามารถวิ่งออกกำลังกายได้ เรียนเชิญทุกท่านที่ชอบกีฬาในการปั่นจักรยานเซิร์ฟสเก็ตหรือจะวิ่งจะเดินนะฮะระยะทางเรา สิบสาม กิโลนะครับ ยาวทีเดียว สาม รอบนี้ก็น้องๆมาราธอนท่านใดที่คิดว่าแข็งแรงพอเชิญมาใช้ถนนของเราถนนจักรยาน ครับมาเข้าสู่ มติของกรรมการประจำวิทยาเขตในเดือนมิถุนายนนะครับ มีวาระที่น่าสำคัญน่าสนใจอยู่หลายวาระ แต่ไม่มีวาระไหนร้อนแรงเท่าวาระเรื่องโควิดนะฮะวาระเรื่องของการฉีดวัคซีน ในกำแพงแสนเองนะฮะเปิดโอกาสให้นะครับ บุคลากรได้รับวัคซีนผ่านในสามช่องทางหลักๆนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ผ่านของทางจังหวัดนครปฐมนะโดยฉีดกับโรงพยาบาลกำแพงแสนที่อาคารศูนย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน อีกส่วนหนึ่งนะไปรับของทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนนะครับ และส่วนสุดท้ายรับกับ คนที่ศาลายานะครับ มีข้อมูลตามนี้นะครับณวันนี้วันที่ผมรายงาน บุคลากรของกำแพงแสนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนมีผู้ได้รับวัคซีนตามที่มีข้อมูลนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ท่านแล้วนะฮะคิดเป็นร้อยละ จุดศูนย์แปด ของบุคลากรทั้งหมด ที่น่าเป็นห่วงนะนิสิต นิสิตเราเพิ่งรับ เก้าร้อยหกสิบ คนนะครับยังเป็นสัดส่วนที่ หกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ น้อยอยู่ และตอนนี้นะรวบรวมรายชื่อเพิ่มเติมอีกครับพยายามหาช่องทางส่งไปที่ราชวิทยาลัย ส่งไปที่มหิดลศาลายา ส่งไปที่ส่วนของจังหวัดนครปฐมเพื่อเพิ่มสัดส่วนของผู้ฉีดวัคซีนได้มากยิ่งขึ้น ขณะนี้นะฮะร้านอาหารที่อยู่ภายในวิทยาเขตนะครับ แม่บ้านที่มา กับบริษัทนะมารับจ้างดูแลอาคารหรือช่างอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องในวิทยาเขต เราพยายามรวบรวมชื่อส่งไปฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับ ท่านผู้ปกครองของนิสิตท่านนิสิตที่ยังไม่ได้เข้ามานะขอให้รู้ว่าทางวิทยาเขตได้ให้พื้นที่วิทยาเขตเนี่ยมี ขึ้น นะครับ กลับมาที่เรื่องการเรียนการสอนนะครับในเทอมหนึ่งปีหกสี่นี้ ยังเน้นการสอนออนไลน์ไปจนถึงช่วง midterm ก่อนนะครับจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้หลังจากนั้นเราจะมาประเมินกันอีกทีนึงว่าสถานการณ์ของประเทศเป็นอย่างไรอัตราส่วนของผู้ฉีดวัคซีนแล้วในวิทยาเขตกำแพงแสนเป็นเท่าไหร่อาจจะมีการรูปแบบการเรียนการสอนหลังจากช่วง midterm แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะครับหากท่านอาจารย์ท่านใดวิชาใดนะครับหรือการฝึกงานหรือสาหกิจบางอย่างซึ่งมีความจำเป็นต้องให้นิสิตเข้ามาเรียนภายในวิทยาเขต ให้ท่าน หัวหน้าส่วนงานของทำเรื่องกันมาให้เรียบร้อยผ่านคณบดีขึ้นมา ทั้งหมดจะเป็นอำนาจของท่านรองอธิการบดีที่จะอนุมัติให้เปิดการเรียนการสอนในเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะเมื่อท่านเข้ามาเรียนทำการเรียนการสอนแล้วท่านต้องปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันต่างๆให้รอบคอบเรื่องหน้ากากเรื่อง เรื่องอาจต่างๆนะครับเรื่องการตรวจวัดไข้ ที่สำคัญนะนิสิตที่กลับมาแล้ว นะให้ ว่านิสิตวัคซีนมาแล้ว นะครับเพราะว่า ไปแล้วบางส่วนแต่คงไม่ได้เป็นส่วนเพราะคงจะหาย ส่วนหากนิสิตมาแล้วยังไม่ได้รับวัคซีนแต่มีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนให้ท่านรีบรวบรวมส่งรายชื่อนะครับมายังจัดการนิสิตนะครับโดย ช่วยต่อศักดิ์ ทำเร่งรัดนะครับในการที่จะหาวัคซีนให้กับนิสิตดังกล่าว นะครับนี่ก็เป็นการดำเนินงานในส่วนของเรื่องโควิดนะที่แจ้งให้กรรมการประจำวิทยาเขตทราบ เรื่องถัดมา การจัดงานเกษตรกำแพงแสนในปีนี้ยังคงคืบหน้าไปเรื่อยๆขณะนี้การแต่งตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีความ ออก ที โอ อาร์ ต่างๆออกมาในภายหลัง เรื่องถัดมาครับ มติกรรมการนะครับชอบนะร่างประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับเรื่องหลักเกณฑ์การให้ทุนสนับสนุนการวิจัยและทุนสนับสนุนการนำเสนอผลงานในระดับนานาชาติ เป็นอย่างนี้ครับตัวประกาศประกาศเดิมหมดเลยครับแต่ว่าของเดิมเนี่ยเราเพราะผู้ที่เสนออย่างประเทศที่ผ่านมา ปีกว่าไม่ได้มีใครไปไหนเลยไปไม่ได้นะเพราะนั้นปรับประกาศครับท่านที่ไปนำเสนอวิชาการนะผลงานวิชาการระดับนานาชาติแต่ไม่ได้เดินทางไปท่านขอเข้ารับสนับสนุนในส่วนนี้ได้เป็นการปรับเพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมให้พวกเราได้ไปเสนอผลงานวิชาการในต่างประเทศต่อมานะครับ เรื่องถัดมาที่สำคัญยิ่งเลยนะฮะ ทางคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางสวทเสนอขอยกระดับ นะครับภาควิชาอุตสาหกรรมบริการและนวัตกรรมเป็นคณะอุตสาหกรรมบริการนะครับตอนนี้คณะให้ความชอบนะเรื่องยื่นไปที่บางเขนนะฮะ อีกไม่นานนะเราจะมีคณะเพิ่มเติมนะครับจะเป็นคณะอุตสาหกรรมบริการหรือคณะนวัตกรรมการบริการนะฮะเดี๋ยวเราว่าจะจะได้คณะไหนกลับมานะส่วนคณะที่เหลือที่ยังอยู่นะคือศิลปะและวิทยาศาสตร์ยังอยู่ด้วยกันช่วงนี้ก็มีการเร่งรัดให้ยกระดับเหมือนกันนะครับยกระดับโครงการจัดตั้งภาควิชาทั้งหมดให้ขึ้นมาเป็นภาควิชานะเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในการบริหารต่อไป เรื่องต่อมาครับ ชอบให้มีการปรับรูปแบบของเขาเรียกว่าการทำโครงการหรือการของงบประมาณเมื่อก่อนเราเสนอโครงการที่จะต้องก่อสร้าง แบบนะซึ่งในข้อกำหนดนั้นให้ใช้แบบกระดาษไข ซึ่งปัจจุบันไม่มีใครใช้แบบ มีการขอปรับแก้ครับว่าต่อไปในเรื่องการ งบประมาณสามารถใช้แบบที่เป็นกระดาษขาวๆแบบนี้นะฮะ ขอเป็นแบบขนาด เอ สาม ขึ้นไปและเหมาะสมการใช้งานนี่ก็เปลี่ยน คงเลิกใช้หมดแล้ว ต่อมานะครับของภาควิชาเกษตรกลวิธานคณะเกษตรกำแพงแสนนะครับอนุมัติให้ใช้พื้นที่นะครับสร้างอาคารข่าว ขนาด ยี่สิบเก้าจุดสองห้า ตารางเมตรบริเวณติด นะครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนตรงบริเวณแปลงนานะครับเป็นเป็นแปลง ทดลองชุดพลังงานสาธิตอันนี้เคสตัวอย่างนะ ทุกท่านที่ใช้พื้นที่ในเกษตรถ้าหากว่าถ้าหากว่าจะมีการก่อสร้างอะไรเกิดขึ้นนะฮะท่านต้องขออนุญาตมายังคณะกรรมการกายภาพให้เป็นที่เรียบร้อย ต่อมานะครับอนุมัติให้กองบริการกลางใช้พื้นที่ก่อสร้าง นะระบบบำบัดน้ำเสีย และปรับปรุงท่อรวบรวมน้ำเสียนะครับโดยใช้บริเวณด้านทิศตะวันตกของสนามเปตอง นะครับด้านหลังของหอพักนิสิตเพื่อให้เป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพต่อไป นะเดิมทีเรามีระบบบำบัดอยู่แล้วแต่ประสิทธิภาพมันค่อนข้างต่ำคราวนี้เรามีการปรับปรุงนะให้ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับเพื่อรักษาระบบนิเวศที่ดีของวิทยาเขตต่อไป ถัดมานะครับอนุมัติให้กองบริการกลาง ใช้พื้นที่นะก่อสร้างงานเพิ่มเติมอาคารศูนย์ปฏิบัติการนวัตกรรมเทคโนโลยีระยะที่หนึ่ง นะเพื่อให้งานระบบภายในอาคารเสร็จสมบูรณ์ เท่าที่เห็นนะครับเราได้อาคารนี้มาหลายปีแล้วนะแต่ยังคงคงเข้าใช้ไม่ได้เพราะว่าระบบต่างๆระบบไฟระบบน้ำระบบอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่เรียบร้อยขณะนี้ก็ได้งบประมาณมาแล้วนะครับก็อนุมัติให้กองบริการกลางเข้าไปดำเนินการได้ เรื่องสุดท้ายครับ อนุมัตินะร่างข้อกำหนดโครงการนะครับ เค ยู KPS Premium นะครับ Outlet ออนไลน์นะนี่เป็นงานของทางกองบริหารทรัพย์สินที่จะเปิดร้านขายสินค้าพรีเมียมของเรานะที่อยู่ในรูปแบบของออนไลน์ก็คงใช้ ผ่านช่องทางของ Shopee ต่อไปโดยมีนะสินค้าที่เกิดจากนวัตกรรมภายในวิทยาเขตหรือภายในมหาวิทยาลัยแล้วก็สินค้าจากชุมชนที่เราออกไปส่งเสริมหรือพัฒนางานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยนะครับนำสินค้ามาขายในร้าน Premium Outlet ของเราต่อไป ก็ไม่น่าเกินเดือนกรกฎาคมครับเราน่าจะได้เห็นกันนะครับขอ นะช่วยกันอุดหนุนนะช่วยกันร้านของเราหน่อยนะจะทำให้เรามีช่องทางในการขายสินค้าแล้วก็นำเสนอ ผลิตภัณฑ์หรืองานวิจัยของมหาวิทยาลัยออกไปให้กว้างขวางยิ่งขึ้น นี่นะครับก็มีรายงานพวกเราทราบเท่านี้ ขอบคุณครับ